ผมเคยไปดูดวงกับเขาอย่าใช้คำว่าแม่นเลยทุกอย่างมันเป็นจริงตามนั้นทั้งหมด
ตั้งแต่เด็กก่อนเห็นวิญญาณเห็นอะไรความเป็นลบของไพ่เนี่ยเข้ามาเป็นพลังงานลบอะ
ผมอยากให้มันเขาเรียกว่ามีอะไรที่จับต้องได้บ้าง
ค่ะเวลาทำเนี่ยเราต้องเพ่งจิตไป
เปิดโลกตักศิลา
เปิดโลกตักศิลาวันนี้นะครับทุกคนเรามาคุยกันเรื่องของระบบการพยากรณ์กันต่อแล้วมีคนหนึ่งที่ผมอยากพามาแนะนำให้ทุกคนรู้จักมากๆนะครับเพราะว่าผมเคยไปดูดวงกับเขาอย่าใช้คำว่าแม่นเลยเรียกว่าทุกอย่างมันเป็นจริงตามนั้นทั้งหมดนะครับมันจึงเกิดความเชื่อถือแล้วมันมีที่มาที่ไปวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กับอาจารย์เจกหรืออาจารย์ณัฐธัญเหมือนเดิมแล้วก็
สวัสดีครับ
พี่หนึ่งนั่งอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับก่อนที่ผมจะเล่าประสบการณ์ของผมที่ดูมาพี่หนึ่งดูให้ผมแล้วมันเกิดจริงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ1 2 3 4 5เนี่ยพี่หนึ่งมาเป็นหมอดูหรือว่ามาเป็นคนดูไพ่ยิปซีได้ยังไงครับ
คือเดี๋ยวต้องอธิบายเต้ยก่อนว่าเดิมทีเนี่ยตั้งแต่เด็กก่อนเห็นวิญญาณเห็นอะไรโดยที่เราก็เด็กเรากลัวเนอะเราก็บอกแม่ว่าแม่แม่เห็นอีกแล้วเด็กอะความเด็กก็กลัววิ่ง
คือเราเข้าใจว่าสิ่งนั้นรู้ว่าไม่ใช่คน
รู้เลยไม่ใช่คน
แต่สิ่งนี้ก็มีผลในเรื่องของการทำนายทายทักของพี่หนึ่งด้วย
มีผลค่ะมีผล
ทำไมถึงเป็นไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่ครับพี่หนึ่ง
พี่ว่าไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นไพ่ที่มีพลังงาน
ฮะ
และเป็นไพ่ที่เป็นสากลชัดเจนสามารถอ่านหน้าไพ่ได้ชัดเจนและสำหรับพี่ไม่รู้หรอกว่าอะไรนะที่ทำให้พี่ศรัทธาในไพ่ยิปซีไม่รู้กฎแห่งแรงดึงดูดหรือพลังงานตัวไหนแต่ที่แน่ๆสิ่งที่ไพ่ยิปซีพูดออกมาที่พี่ทำนายไปก็จะเกิดตามที่พี่พูดทุกครั้งพี่ถึงทำให้พี่ศรัทธา
คือ อ๋อแต่เราก็เคยดูอย่างอื่น
เราดูอย่างอื่นถามว่าดูเป็นดูลายมือพอดูได้ดูกราฟชีวิตพอดูได้แต่ถามว่าส่วนตัวศรัทธาศาสตร์ไหนที่สุดก็ศรัทธาในเรื่องของไพ่ยิปซี
ครับ แต่เมื่อกี้มีแอบจำได้นิดนึงว่าพี่หนึ่งพูดถึงว่ามันมีเรื่องของพลังงานเหล่านี้มันเป็นพลังงานที่อาจารย์เคยพูดกับผมใช่ไหมครับ
ก็มันเป็นพลังงานที่มันเป็นของที่ทำให้โลกหรือจักรวาลมีความเป็นไปในภาษาสันสกฤตเรียกว่าฤตา แล้วตอนหลังเนี่ยเมื่อมันเกิดสังคมของมนุษย์เนี่ยเขาก็เอาพลังงานเหล่านี้มา personalize ในการให้บุคลิกภาพจากการเป็นทวยเทพในแต่ละตระกูลนะครับ ถ้าเราจะคิดแบบในรูปแบบที่เราเข้าใจได้ง่ายเหมือนกับถ้าเกิดเราเรียนเคมีอย่างเงี้ยถามว่าไอ้การเขียนพันธะเคมีเนี่ยเราเอาตัวเคมีไปส่องมันก็ไม่ได้เห็นกันแต่เราเขียนพันธะเคมีเพื่อให้มันทำการทดลองได้เพื่อให้มันทำการพิสูจน์ได้
ครับ
หรือว่าอะตอมก็ตามที่เราเขียนเป็นรูปอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนเนี่ยรูปแบบจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่เขียนเพื่อให้มันเอาไปทำงานต่อได้ถ้าเกิดไม่ได้เขียนเป็นรูปแบบหรือฟอร์มมันขึ้นมาเนี่ยมันไม่สามารถทำการพิสูจน์หรือทำการวิจัยต่อไปได้
อ๋อ กลับมาที่ไพ่ครับไพ่ที่มีพลังงานที่พี่หนึ่งเชื่อถือเนี่ยพลังงานเหล่านั้นนะพี่หนึ่งเวลาเรานำมาใช้เนี่ย มันมีข้อควรระวังอะไรบ้างไหมครับ
คืออย่างนี้ค่ะเต้ยไพ่เนี่ยใครก็ดูได้แหละถ้าสมมติซื้อมาไปซื้อเห็นไหมมีขายเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
แต่หลักของมันมีเวลาคุณดูไพ่เนี่ยหมอดูทุกคนดูได้หมดเหมือนกันแต่มันต้องมีเคล็ดลับเคล็ดลับคืออะไรไพ่เนี่ยเวลาพี่ดูให้เต้ยพี่ดูให้น้องคนนั้นหรือดูให้ใครก็แล้วแต่เนี่ยเอ้ยทายคนนี้ไม่ดีก็จะมีพลังงานลบเข้ามาทายตรงนี้น้องคนนั้นอาจจะมีไม่ดีตรงไหนก็จะมีพลังงานลบเข้ามา
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
มันต้องมีการ activate มันต้องมีการเคล็ดลับของมันคือตรงนี้
ฮะ
ต้องมีการล้างไพ่
ชำระล้าง
ชำระล้างนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดสู่กระบวนการที่ปกติ
ฮะ
งั้นความเป็นลบของไพ่เนี่ยเข้ามาเป็นพลังงานลบอะเวลาเราดูเนี่ยมันทำให้รวนแล้วทำให้ความแม่นเนี่ยมันก็จะเขาเรียกอะไรแน่นอนแหละมันคลาดเคลื่อนแล้วสองเดี๋ยวไอ้พลังงานลบที่เกิดจากคนอื่นพอพี่ทำนายไปอยู่ที่คนเนี้ยพลังงานลบก็จะไปตอบสนองไปที่อีกคนหนึ่งได้
มันเป็นพลังงานที่ทุกคนใช้ได้ไหมอาจารย์อ่ะเอาเบสเอาพื้นฐานเลยเรื่องที่
ก็เหมือนกับถามว่า
คนสงสัย
ทุกคนสามารถสร้างตึกได้ไหมในความเป็นจริงเราก็บอกว่าในศักยภาพทุกคนสามารถสร้างได้แต่กว่าจะสร้างได้เนี่ยก็หมายความคุณต้องเรียนจบวิศวะคุณต้องมีการคำนวณคุณต้องมีความเข้าใจต่างๆนะก็ทุกคนมีศักยภาพในการสร้างได้แต่ไม่ใช่ทุกคนจะสร้างได้ต้องตอบอย่างนี้นี่ก็เป็นหลักการเดียวกันกับการเรียนเรื่องนี้เหมือนกันว่าใช่คุณก็อาจจะอ่านหนังสือได้แต่คุณจะทำได้จริงๆหรือเปล่ามันก็ต้องอาศัยความชำนาญเหมือนกับตำราอาหารนะครับไม่งั้นร้านอาหารก็ต้องปิดตัวหมดเพราะตอนนี้ตำราอาหารมีทั่วไปหมดซื้อที่ไหนก็ได้
ใครจะทำถ้ามันเหมือนกันก็คงทำได้
ถ้าเกิดว่าอร่อยเท่ากันจะไปกินทำไมก็ทำเองสิแต่มันไม่ได้ครับ
อื
มันมีเรื่องที่มันเป็นรายละเอียดอยู่ในนั้น
ม สรุปคำตอบแล้วทำไม่ได้ยกเว้นคุณจะเรียนมา
มีความเชี่ยวชาญ
หรือ อย่างเชี่ยวชาญก่อนที่ทุกคนจะรู้จักพี่หนึ่งมากกว่านี้เอา อย่างหนึ่งที่พี่หนึ่งคิดว่าทำให้ทุกคนดูได้ตรงนี้แล้วกันผมอยากให้มันมีเขาเรียกว่ามีอะไรที่จับต้องได้บ้าง
ค่ะ
ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้พี่หนึ่งแล้ว
ค่ะ
หนึ่งเราต้องใช้
ไพ่
โอเคครับไพ่อย่างหนึ่งสอง
ค่ะ เราต้องใช้เกลือ
ใช้เกลือ
ค่ะแล้วเกลือที่ใช้เนี่ยต้องเป็นเกลือสมุทรเหตุผลทำไมต้องใช้เกลือใช่ไหมคะเกลือเนี่ยมันมีประจุไอออน
เกลือสมุทร อืม
ซึ่งสามารถลบล้างพลังงานลบได้พลังงานลบจากอะไรก็จากที่เราดูไพ่นี่แหละที่อยู่ในไพ่
อ๋อ ซึ่งอันนี้ผมพูดตรงผมไม่รู้นะเกลือสมุทรเปล่าแต่พี่หนึ่งบอกผู้ชมแล้วทุกคนแล้วว่า
ต้องเป็นเกลือสมุทร
ต้องเป็นเกลือสมุทร
ค่ะแล้วตามหลักเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่าต้องทำในคืนวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะ
ครับ
แล้วก็ในฤกษ์ที่พระจันทร์เนี่ยเสวยฤกษ์สูงสุดแต่อันเนี้ยเราจะเป็นตัวอย่างเฉยๆก่อนนะคะ
ฮะเราจะเริ่มกันเลย
ค่ะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่พี่จะบอกว่าเวลาทำเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้พลังงานของจิตเราด้วย
อืม
จิตเราก็ต้องเพ่งเวลาทำไม่ใช่โอ้งั้นก็ทำกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ต้องใช้จิตที่ ตั้งจิตสมาธิให้แน่นเนี่ย นี่นะคะเต้ยเวลาทำเนี่ยเราต้องเพ่งจิตไปเพื่ออะไรเพื่อการที่ล้างไพ่ให้ออกจากพลังงานที่ไม่ดีออกไป
ครับ อันนี้คือล้างแล้วถ้าอยู่ในฤกษ์
มันต้องทิ้งไว้
แต่มันต้องทิ้งไว้มันต้อง
อ๋อ
มันต้องทิ้งไว้
ทิ้งไว้
ต้องทิ้งไว้ข้ามคืนไหมครับอาจารย์หรือว่า1 ชั่วโมง
ครับ ไม่ครับ ก็ตามฤกษ์ที่เสวยสูงสุดว่ามันจะเสวยอยู่ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
อ๋อก็คือเราดูมาแล้ววันนี้ สามทุ่ม45 ถึง สี่ทุ่ม35อะไรลักษณะนั้น
ประมาณนี้แต่มันจะส่วนมากมันจะอยู่ใกล้ๆเที่ยงคืนอยู่ใกล้ๆอยู่
ก็ควร ใช่
ก็คล้ายๆพระอาทิตย์เราที่แบบสูงสุดตอนเที่ยงวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ราวๆนั้น ใช่ครับมันจะมีอยู่
อ๋อโอ้โห
แล้วก็ต้องทิ้งไว้ในระยะเวลานั้น
อืม
คือในช่วงที่เสวยฤกษ์สูงสุดก็ต้องอยู่กลางแสงจันทร์
ใช่ค่ะใช่
ครับ
อันนั้นคือการเขาเรียกว่าการ
ชำระล้าง
ชำระล้าง
ค่ะ
พี่หนึ่งเนี่ยกล้าพูดกับผมว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไพ่บอกทำนายออกมาจากปากมันจะเป็นไปตามนั้นทุกอย่างแล้วไม่ใช่ว่าพอเป็นไปตามนั้นแล้วมันแก้ไม่ได้
มันแก้ได้ทุกอย่างมันมีเคล็ดในการแก้เคล็ดลับในการแก้ถ้าดูดวงแล้วแก้ไม่ได้พี่ว่าดูแล้วมันจะทุกข์ใจเปล่าๆนะทุกอย่างแก้ไขได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ฮะ
ใช่ครับทุกอย่างมันก็มีทางแก้หมดนะครับ
เราเรียกสิ่งนั้นว่าเหมือนที่คุยกับอาจารย์เทปที่แล้วเรื่องเกลือพอดีเลยนะอาจารย์มันก็ทำให้มันเจือลง
อืม อืม
ทำให้มันบรรเทาลง
ใช่ครับ
ผมว่าวันนี้ ทุกคนก็คาดหวังนะพี่หนึ่งว่าเฮ้ยจะมีการทำนายหรือว่ามีการเปิดไพ่บนโต๊ะนี้หรือเปล่าแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามกันต่อไป ว่าการทำนายมันเกิดแน่แต่มันจะเกิดในรูปแบบไหนอะไรยังไงไว้มาดูกันจากที่เราโปรยไว้จากที่ผม confirm เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องอยากเห็นเอาเป็นว่าวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณแขกทั้งสองท่านทั้งพี่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ส่วนผู้ชมรอคอยอีกไม่นานเดี๋ยวเราจะมามีการทำนายกันเกิดขึ้นแต่มันจะมายังไงเดี๋ยวไว้รอติดตามแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับถ้าชื่นชอบสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำก็แชร์นะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ